มีแฟนแล้วยังไงคะ
ขอบคุณThe Touch มากนะคะ ที่จ้างดิฉันมาให้ดิฉันได้แบบว่า มาพูด
เออเอาพูดเรื่องมีแฟน
อ่ะเข้าเรื่องเลยค่ะ
ไม่ใช่นะคะ ไม่ได้เป็นการเปิดตัวอะไรแต่อย่างใดนะคะ ใช่ แต่ว่ารูปที่หลุดออกไปเนี่ยก็คือว่าไปทำงานแล้วก็โปรโมทละครนี่แหละ แล้วก็ไปกินข้าวกันต่อค่ะ ใช่ แต่ว่าช่างภาพก็เก่งมากจริงๆค่ะ
อืม
ถ่ายติดแค่2คนทั้งที่ไปเป็น10 เลย
เรียกว่าเป็นรูปการโปรโมทอย่างนี้เหรอหรือไงเป็นรูปโปรโมทหรือไง
อะไรนะคะ ไม่ใช่ค่ะ คือหมายถึงว่าเราไปถ่ายโปรโมทกันมาก่อน เราก็ไปกินข้าวกัน
อ่ะจริง
มองตรงมอง
แต่เข้าใจว่าเรากินเบรกแล้ว
รู้สึกไงบ้างคะมีข่าวออกมาว่าเปิดตัวแฟน
อืม
ก็ค่อนข้างช็อกค่ะ ช็อกเหมือนกันค่ะ ช็อกเองเหมือนกันค่ะ แล้วก็มีโทรไปคุยกับน้องเขาเหมือนกันค่ะ ว่าโอเคไหมอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ใช่
มีคนเข้าใจผิดเยอะไหมแจ็คกี้
เข้าใจผิดเยอะมากเลยค่ะ
มีคนไปยินดีเยอะไหมคะ
โอ้โห
เออ
คือยินดีกันแบบว่า ทั้งในวงการแล้วก็นอกวงการค่ะ ก็คือในวงการก็คือขนาดอยู่ในวงการกันเองยังสับสนเลย
ยังคิดว่าเป็นเรื่องจริง
ก็เลยรู้สึกว่า ข่าวนี้น่าจะ สร้างความสับสนให้หลายๆคนใช่
แต่คนก็เชียร์เยอะนะคะพี่กี้
ก็ค่ะ
อย่างน้องเขาตกใจไหมแบบว่าน้องยังใหม่ด้วยอะไร
เออ
ก็ตกใจนะคะ โทรไปถามจูจูก็บอกว่าก็ตกใจมันต้องขนาดมันเกิดอะไรขึ้นอะไรอย่างเงี้ย
เออ
นี่ก็เลยรู้สึกว่าแต่น้องเขาส่วนใหญ่ก็จะเกรงใจเรามากกว่าว่าแบบมีข่าวกับเราเราโอเคไหมอะไรอย่างเงี้ย
เออ
ส่วนตัวเราเองเราก็ เกรงใจน้องเขาว่าโอเคไหมเหมือนกันค่ะ
เออ
คือเล่นละครด้วยกัน
เล่นละครด้วยกันค่ะใช่
เอออะไรคนก็เลยแซวว่าแบบเกรทอกหัก
พี่เกดจะไปรู้เรื่องอะไร
มันยังไงอ่ะมันยังไง
ฮะ ไม่รู้เรื่องไปถามมันได้รู้ข่าวหรือเปล่าก่อน
เออ
เออ
อุ้ย spoil ก่อน
เออไม่ผ่านนะ
อาจารย์เขิน
เออ
จริตเขิน
เห็นมีหนุ่มๆในสต็อก
เออ
เออหนุ่มๆในสต็อกที่จีบเราอ่ะเขาก็
ค่ะ
เออ
ก็ ไม่มี
เออแต่มีคำเปรียบเทียบอีกไหมคะเพราะว่าหนุ่มๆเราชอบเอาแบบว่าพี่เกดมาเปรียบเทียบคราวนี้ต้องเอาจูเนียร์มาเปรียบเทียบปะ
ค่ะ ยังนะคะยังใช่ใช่เพราะว่านี่ก็ตกใจนี่ก็ไปอ่านคอมเมนต์มากมายเหมือนกันพอไปอ่านคอมเมนต์เสร็จปุ๊บก็รู้สึกว่าอุ๊ยคนเขาก็ดูเข้าใจเราอยู่นะก็แบบเขาไปทำงานกันหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยเราอ่านคอมเมนต์แล้วก็ชุ่มชื่นหัวใจบอกตรงๆ
เอาตัวแทน
เพราะเออ
ค่อยไขไปทางไหนคะ
ไปทางน้อง
อ๋อไม่น่าจะละมั้งใช่เพราะ
น่าจะละมังด้วย
ใช่เพราะว่ารู้จักกันสนิทกันอยู่แล้วแล้วก็จะมีคุยกันบ้างมีอะไรอย่างเงี้ยเป็นเรื่องปกติค่ะ
มั้ง
พี่เกดยังเป็นที่หนึ่งในใจ
ก็ยังเป็นสเปคต้นแบบ
น้ำแดด
ค่ะ
ต้องหนุ่มเข้ม
อ่ะ จะบอกอะไรเกรซไหมคะจะชี้แจงอะไรเกรซไหมคะ
ใช่ ยังโสดนะคะพี่ ก็ยังโสดอยู่นะคะทุกคนนะคะฮัลโหล่
ยังรอพี่เกดอยู
ก็ ค่ะ
โสดโสดนี่เต็มปากไหมคะ
อันนี้คือ
เต็มปากค่ะเต็มปากโสดเต็มปากค่ะวาเลนไทน์ที่ผ่านมานะคะไม่ต้องถามไปตอบเองนะคะวาเลนไทน์ที่ผ่านมาไปฉลองกับน้ำตาลพิจักขณาแล้วก็แฟนนะคะที่ชื่อว่าไผ่พันทิพย์ค่ะ
มีดอกไม้ไหมคะมีชายหนุ่มแนะนำส่งไม้ไหม
แล้วเราเป็นก้างเขาเหรอ
ค่ะมีดอกไม
ดอกไม้
เราไปเฝ้าเพื่อนเหรอคะ
้ ไปเฝ้าเพื่อนค่ะใช
กลัว่เพื่อนเหงา
อย่างวาเลนไทน์จะส่งความรักอะไรให้พี่เค้ก
ก็มี Happy Valentine ไปค่ะใช่ค่ะ
เราไปดูเพื่อนสวีทกันไม่เจ็บใจหรอ
ก็เบอร์เบอร์โน ก็เบอร์เบอร์ไป
จะได้ไม่เหงาจะได้ไม่เหงา
นั่งดีดนิ้วนั่งดีดนิ้วเล่นอย่างเงี้ยเหรอ
นั่งดีดนิ้วไปว่าเพลงสนุกจังเลย เพื่อนก็เต้นกันสองคนกับแฟนเราก็ ความรักดีๆมันอยู่ที่ไหนกันนะ
เออ
อะไรอย่างเงี้ยด้วยแบบปะเป็น feel ดี
อันนี้ประกาศเลยไหมคะว่าเราโสดเต็มที่
โสดค่ะโสดค่ะยังโสดอยู่นะคะรีบจีบค่ะ
เข้ามาได้เลย
ใครจะขายขนมจีบได้เลย
ใช่ ใช่ค่ะ
สเปคยังไงคะสเปค
ยัง
พี่เกดเป็นต้นแบบ
ย้ำสเปคนิดนึง
อะไรนะคะ
ย้ำสเปคนิดนึง
เกดวรินทร์
ย้ำสเปคนะคะก็คำคำดำแดดนะคะ คำคำดำแดดมาคุยกันได้นะคะขอความมีความเป็นผู้ใหญ่อะไรอย่างนี้ค่
เออ
อันนี้จริงๆใช่ไหมคำ
ะ คำคำดำแดดจะได้คะแนนนำไปก่อน
อ่ะ
ค่ะแต่ถ้าสมมติว่าไม่ใช่ก็ไม่เป็นไรลองคุยกันก่อนค่ะใช่
โอเค เออ มาหนุ่มตีโอป้าได้ปะ
ถ้าคุยกันแล้วรู้เรื่องก็อาจจะใช่เพราะว่าที่ผ่านมาก็เอาจริงๆแฟนคำคำดำแดดยังไม่เคยมีเลยค่ะแต่ว่าเป็นสเปคนะคะ
โอเค
โอเคนะ
โอเคค่ะ
โอเค
คำคำน้ำแดด
อินเสิร์ตค่ะ